恭喜
สวัสดีค่ะ เจอกันกับกะทิอีกแล้ว อดใจไม่ไหวจริงๆ อยากจะมาอวด วันนี้นะ วันเดียวเลยนะ ตั้งแต่เช้าบ่ายยังไม่คิด สิบคันเลย เดี๋ยวกะทิจะพาไปดูว่ามีรถอะไรบ้าง เข้าร่วมโครงการนะคะ กับ พี ที Auto Transform สำหรับรถบ้าน และ พี ที Taxi Transform สำหรับรถแท็กซี่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเยอะจริงไหม สิบคันจริงไหม ไปกันเลย คันแรกนะ อันนี้รออยู่นะคะ ก็เป็นแท็กซี่ในสหกรณ์เช่นกันนะคะ เป็นสีขาวส้มเนาะ อ่า อันนี้คันที่หนึ่ง คันที่สองก็แท็กซี่เหมือนกัน ขาวส้มนะคะ รอการติดตั้งเช่นกันค่ะ เพราะว่าอู่เต็มนะคะ มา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  อันนี้คือคันที่สามนะคะ ก็เป็นแท็กซี่เขียวเหลืองนะคะ เจ้าของเขายังนั่งรอกันอยู่ตรงนี้เลย อ่า นี่นะคะ คันที่สี่เป็น วีออส นี่นะคะ อันนี้ก็รอการติดตั้งเช่นกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยคิวยาวมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนจะติดตั้งแก๊สอย่าเพิ่งมาวันนี้นะ เพราะว่าน่าจะจะยังไม่ได้รับเลยวันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไป อันนี้ก็คือ Mitsubishi นะคะ Xpander นะคะ แล้วก็อีกคันนึงนี่เลย เจ้าของรถอ่ะบอกว่าเพิ่งได้ป้ายดำมาหนึ่งอาทิตย์ รอจากป้ายแดงนะคะ น้องเขาก็รีบมาติดเลย เพราะว่าได้คุยกับลูกค้าแล้วนะคะ เป็น เอ็ม จี แซด เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คันที่เจ็ดนะคะ ก็เป็นแท็กซี่สีเขียวนะคะ ก็มาเปลี่ยนจาก ngv เป็น LPG เหมือนกันนะคะ แล้วก็คันที่แปดนะคะ ก็เป็น Toyota Altis นั่นเอง สีดำนะ ติดแก๊สกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนเนาะ ไม่ไหวกับน้ำมันจริงๆ อ่ะ มาดูคันที่เก้ากัน คันที่เก้าที่กะทิจะแนะนำก็คือแท็กซี่สีส้มเช่นกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว เอ่อ ถามจากพี่ๆแท็กซี่นะ เขาบอกว่า ngv อ่ะมันหา เอ่อ ปั๊มแก๊สลำบาก เขาก็เลยขอมาเปลี่ยนเป็น LPG ดีกว่า แล้วซึ่งตอนนี้ก็มีโครงการ PT Taxi Transform ด้วย จ่ายจริงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง เนาะ ส่วนคันสุดท้ายของเรานะคะ นี่ค่ะ อยู่บนสุดเลย Toyota Innova นะคะ คันนี้ก็มาติดตั้งแก๊สเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สิบ คันปังไม่ไหวจริงๆในวันเดียว เนาะ ที่มงคลออโต้เซอร์วิส ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ แล้วยังไงมาเจอกันกับพวกเรามาที่เดียวจบ ครบทุกบริการอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กะทิด้วยนะคะ บ๊ายบาย
รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดีให้มีความรัก ถ้าเหนื่อยก็พัก ไม่ต้องวุ่นวาย สวัสดี